ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะ ก็เราบอกเลยว่าเราก็เดินทางกันมาถึง อี พี ที่เจ็ดกันแล้วเนาะ ก็ อี พี ที่แล้วเราก็ได้ทำการเลี้ยงสัตว์อะไรไปเนาะ เออ เราก็ได้มาว่างๆ เราก็มา เอ เอฟ เค บ้างแล้ว เพราะว่าแบบจะได้แบบเกิดผลผลิตอะไรบ้างเนาะ ในสัตว์ที่อยู่ข้างนอกก็ต้องฆ่าให้ตาย โอเค ก่อนนี้เราได้ไปทำขวานเพชรมาแล้วนะ เพราะว่าเราตอนแรกเราจะลงไปในถ้ำเพื่อที่จะไปขุด obsidian เนาะ เพื่อเราไปเจอ biome อะไรจะได้แบบ warp ตรงนั้นเลย เผื่อกลับไม่ได้ เผื่อเจอ biome ดีๆเนาะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้ำที่เราลงไปก็ยังไม่มีลาวา ยังไม่มีอะไร ก็คิดว่าต้องไปเอาในนรกเนาะ ก็ อี พี นะ ก็ อี พี นี้นะทุกคน เราจะไปประตู Nether กันนั่นเอง ก็คือแบบยังไม่ได้สร้างฟาร์มไหมตอนนี้คือประจนภัยอย่างเดียวก่อนจ้า โอเค เราจะไปสร้างประตูนรกเพื่อที่เรานั้นจะ ไปดูว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้าง ด้วยความที่แบบ ไม่ได้มาเล่นนานแล้วเนาะ ก็อยากรู้ว่าตอนนี้ใน Nether ของเรานั้นมีอะไรบ้าง โอเค ก็ไปลงถ้ำมา คือไปเจอแร่มา ไอ้ถ้ำอีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ลงนะ แต่แบบเอาเก็บไว้แบบ เอาเก็บไว้ลงพร้อม อัดคลิปแล้วกันเนาะ <laughs> คือยังไม่อยากไปลงไว้ก่อน แต่ตอนแรกก็จะลงไว้ก่อนแหละ กลัวแบบเออเอื้อมอ้อมๆมาไปนะ แต่แบบ แต่ก็แบบเออ เราว่าเรามาไอ้นั่นดีก่อนดีกว่า เพราะว่าแบบเดี๋ยวเผื่อเจออะไรแล้วแบบอดถ่ายเงี้ย เออวันนี้เนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขอเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะ ก่อนที่เรานั้นจะไปเดินทางอะไรกัน ก็ อี พี ที่แล้วทุกคนก็ต้องขออภัยนะกับซาวเสียงที่แบบมีปัญหานิดหนึ่ง คือเราเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าแบบเราเปิดเกมไว้เสียงดังและแบบไมค์ในการอัดคลิปของเราคือมันจะโฟกัสเสียงที่ดังกว่า ถ้าเสียงไหนดังกว่ามันก็จะโฟกัสอันนั้นและเสียงอื่นก็คือแบบมันจะทำให้เบาลงเนาะ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย โอเค รอบนี้คือเราก็เบาเสียงเกมให้สุดไปเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นอยู่ป่ะตอนเนี้ยทุกคนเนาะ เราอะ อุ้ยเราเปิดเสียงดังอยู่เนาะ อ่ะอ่ะได้ยังมีปัญหาไหมกลัวมีปัญหามากเลยอะ อ่ะ เปิดแค่นี้แล้วกันตอนใส่หูฟังคือเสียงเกมไม่ค่อยได้ยินเลยเนาะ เอาเอา obsidian ไว้นี่เลยสี่อันมันพอปะ มันมีซากอยู่เพราะว่าเราจะไปประตูนรกตรงซากไอ้นั่นนะไม่รู้ว่าจะพาไปไหนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกัน ไปเลย ตอนนี้เราก็เล่นกันที่เวลาประมาณสี่ทุ่ม เอ้ย ใช่ปะ เออ สี่ทุ่ม มีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการไปผจญภัย Nether เพราะว่าถ้าหลังเที่ยงคืนแล้วคือแบบเราจะอ่อมมากๆ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีเรียนด้วย แต่ดีนะพรุ่งนี้มีเรียนบ่ายก็เลยแบบ อ่ะ มาอัดคลิป กันก่อนเลยแล้วกันทุกคน กลัวจะไม่ว่างก็เลยแบบมาอัดคลิปเล่นก่อนเนาะ โอเค นี่ทุกคนแล้วเราก็ไปรู้มาอีกทีเนาะ ก็คือสาเหตุที่ผักเราไม่โตนะก็เป็นเกี่ยวกับการ generate chunk นั่นเอง ก็คือแบบ นี่เลยเนี่ยตรงเนี้ยแป๊บนะ ใช่ปะ ใช่เนี่ยการ render เนี่ยการ render chunk เนี่ยถ้าเราปรับใกล้อ่ะมันก็จะแบบทำให้น้อยลง เออเราเพิ่งเราปรับเป็นเก้าดีกว่าเอาแบบที่เขาแนะนำมาเนาะ นี่เลย พอเราไอ้นั่นปุ๊บผักก็เริ่มโตเริ่มขยายกันแบบไอ้นั่นขึ้นเนาะ อันนี้โตอย่าง นี่ไงผักเริ่มโตแล้วเพราะตอนคือแบบตอนแรกคือแบบมันไม่โตเลยอ่ะ <laughs> งงมาก ก็คือตอนแรกแบบห่วงแบบห่วงความไหลลื่นอยู่เพราะโทรศัพท์เราก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นปะเออเนาะ ก็เลยแบบเน้นลื่นเน้นแบบเออเล่นง่ายๆก่อนเนี่ยตอนนี้ผักเราก็เริ่มโตเริ่มที่จะอะไรมากยิ่งขึ้น เศร้า นี่เลยเพราะที่จริงเราจำได้ว่าแบบผักมันโตไวมาก ทีนี้เราก็จะได้ทำฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแต่แบบ มันจะไอ้นั่นตรง monster เนี่ยคนคือแบบผีมันเกิดแบบเยอะมากเลยอะลงถ้ำนะตอนเราลงถ้ำไปนั่นนะเพื่อที่จะไปหา obsidian คือแบบผีกดพุบพับพุบพับ <laughs> ตอนลงถ้ำรอบสองนี่ก็ต้องเตรียมใจไปแหละ โอ้ยใกล้อะยังไม่ฆ่าโอเคเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปไอ้นั่นก่อนแป๊บนะของเราเคลียร์เสร็จยังอุ้ยลืมเก็บสลามเนี่ยไอ้ตรงไอ้นั่นที่ อี พี ใครจำ อี พี ตอนลงเหมืองได้บ้างปะยังมีคนดูถึงตอนนี้ไหมเออนั่นแหละคือไอ้ตรงจุดนั้นคือสลามมันเกิดเว้ยเอาหรือว่าจะเป็นทำฟาร์มสลามดีปะตรงนั้น เออคืออยากได้สลามตอนไหนก็สามารถไปฆ่ามันได้เนาะคือเก๋ปะ ฟาร์มสลามอยู่ใกล้ เราก็อันนี้เลยเอาไปส่องเพราะเดี๋ยวเราจะไปขยาย แกะมั่งแล้วกัน เราจะเดินทางไปอย่างประตูนรกเลย เพราะแบบ generation เอ้ยพอจับไอ้นั่นแบบ generate แบบ สูงขึ้นมันก็จะแบบกระตุกกระตุกนิดหนึ่ง น้อยอ่ะต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว อ่ะ มาจ้ารอบนี้ไอ้นั่นบ้างดีกว่าแกะ ให้แกะบ้างยังไม่ได้มาขยายพันธุ์หมูเลยอะจะรอปลูกผักปลูกแครอทให้ได้เยอะก่อน อ่าเอาไปขยายลูกหลานเยอะๆนะสักแกะน้อย อ่ะโอเคแล้วงั้นเราจะไป ลง Nether ก่อนเลยนะก็บอกเลยว่า อี พี นี้น่าจะตายเยอะขนาดลงถ้ำเราตายไปสิบสิบ เดี๋ยวเราว่าหลังจาก Nether เนี่ยพอไปผจญภัยใน Nether เสร็จอุ๊ย ลืมไอ้นั่นลืมไฟแช็ก ต้องกลับไปเอาอีกแล้ว
A few moments later.
ก็หลังจาก อี พี ไอ้นะไปผจญภัย Nether เสร็จคือเราไปดูมาว่ามันมีวิธีฟาร์ม Enderman อยู่ใน Nether คือมันจะมี biome ที่มันเป็นเหมือนป่าสีฟ้าเอาไว้ฟาร์ม Enderman เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ก็คือตอนแรกเกือบถอดใจว่าจะไม่ไปฆ่ามังกรแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงเปล่าเนาะ คือตอนนี้เราอยากได้ธนู infinity อะเพราะว่าเราแบบจะได้แบบ จัดการกับพวกเราผีได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าไปสู้ตีแล้วแบบ <laughs> ไม่ไหวจริงๆเนาะ นี่แล้วก็อนาคตของเราก็จะมาไถป่าตรงนี้ให้มันโล่งๆด้วยเพราะว่าเราถึงเวลาแบบจะต้องขยายอาณาเขตดินแดนด้วย อ่ะ นี่เลยดูตรงนี้แบบมันน่ากลัวไม่อยากมาตอนมืดยังไม่อยากให้ creeper ระเบิด แป๊บนะเออเออ ใกล้อยู่นะกันมาประตู Nether ของเรา ก็นั่นแหละรอแบบ รอแบบเออมาขยายที่ดินแถวนี้ตรงนี้ก็น่าจะแบบมีอะไรขึ้นเยอะเนาะ ก็พูดไปแค่ <laughs> พูดไปเท่านั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหน ก็คือยังไม่รู้ว่าจะเริ่มสร้างฟาร์มอะไรก่อนดีเดี๋ยวค่อยไป หาวิธีอะไรแล้วกัน ใครมีฟาร์มอะไรแนะนำบ้างปะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำประตู Nether ก่อนเลย ก็อุ๊ยเราไม่ได้เตรียมหินเตรียมอะไรมาเลยอะ หรือว่าเรากลับไปเอาหินก่อนดี โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาไอ้นั่นก่อน ทำไว้ก่อนเดี๋ยวเราขอกลับไปเอาหินแล้วก็ ไอ้นั่นชึดไม่ได้ไปสักทีเนี่ย
A few moments later.
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะทำการ ไปประตู Nether กันเลย ไปสร้างอาณาเขตที่โลกนู้นกันบ้าง อ่ะ หนึ่งสองสาม เอา เอาอย่าบอกนะมันต้องใช้ obsidian น่ะ จริงอ่ะ นึกว่าอันนี้มันจะได้ New Unlock View คืออะไรอ่ะ มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเออร์สร้างประตูแล้วให้เราประกอบให้ครบแล้วเราก็จะไปได้ แต่สรุปไม่ใช่จ้า มันคืออะไรไม่รู้ เป็น obsidian ที่แตกแล้วเหรอ ยังดีนะมีขอบขอบอยู่ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ อี creeper เป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ ตามล็อกหลอดไม่เลิก อุ้ยมีลาวาอยู่ด้วย อันนี้คือที่เราจุดไฟไว้เนาะ นี่แหละวิธีถางป่า อี creeper เป็นบ้าอะไรเนี่ย ตามล็อกหลอดไม่เลิกเลยอ่ะ มาจ้ะ แชร์แดนแชร์แดน รอบนี้เราจะเดินทางไปสู่สถานที่บ้านเกิดของเราก็คือนรก ไม่ใช่เนาะอ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราก็จะไปแดแด แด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 ดูว้าว ดูสิ กลิ่นอายที่มันยั่วยวน มันจะพาเราไปสู่ สวงสวรรค์หรือนรกก็คือนรกไง <laughs> เราจะเจออะไรกันบ้างเนาะ ไม่รู้สิ ถ้างั้นเราก็ไปกันเลย โอ้ยเตรียมก่อนอีหมูมันจะวิ่งไล่ฆ่าไปเนี่ย Will go to นรก นรก Station House World City ขอให้ทุกท่าน เตรียม บทสวดให้เรียบร้อย เพราะว่าเราน่าจะตายหลายรอบ มาแล้วอุ้ย อุ้ย เราเกิดที่ biome นี้ได้หรอเนี่ยไงทุกคน biome สีฟ้าที่มันจะเป็นเอาจุดแบบเอาไว้ฟาร์ม Enderman อุ้ยอุ้ยเสียงไอ้นั่น โอเคเดี๋ยวเราสร้างอุ้ยนั่นไง Enderman เอาไว้ฟาร์ม Enderman โอเคเดี๋ยวเราขอ ขอสร้างอาณาเขตดินแดนก่อนแล้วกันเนาะเพื่อความปลอดภัย เพราะว่าเราอยู่หน้าผาเลยเดี๋ยวมันจะมีตัวปลากระโฮอุ๊ยอุ๊ยนั่นไงนั่นไง อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ฮัลโหล is แบบนั้นเราต้องเราต้องรีบสร้างเราต้องรีบสร้าง เราจะทำไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างใหม่อีกที ก็โอเคถ้างั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปสำรวจก่อนแล้วกันเนาะ ก็นี่เลย เราก็จะได้ฟาร์ม Enderman ได้เอ้ยง่ายๆ โอเคเดี๋ยวจะเดินมาดูแถวนี้ก่อนแล้วกันก็บอกเลยว่าในนรกก็คือเป็นดินแดนแห่งทองคำนั่นเองเราสามารถเอาไปแลกกับพวกหมูนั่นนะพวกหมูตัวนั้นได้ดูมันจะฆ่าเราไหมอะน่ากลัวมากเลยอะ แต่เราเห็นคนดูมันไม่ฆ่านะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเก็บแร่ทองก่อนเลยละกันก็คือบอกเลยว่าตั้งแต่อัปเดตมาคือทองหาง่ายมากเนาะ นี่เลย เราสามารถเอาไปแลกกับพวกหมูนั้นได้ อีหมูที่มันถืออาวุธนั่นน่ะ นี่แล้วก็ที่เราอยากได้คือเป็นหินแสงเนาะ โอ้ยดีใจอะได้เกิดแบบโอมนี้แต่ Enderman ยังไม่นั่นน่ะอีกตัวหนึ่ง ยังไม่ฆ่าแล้วกัน ดูดิ Enderman เกิดเยอะมากดีเลิศเลิศ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา อุ้ยไม่มีอะไรเลยทุกคน อ่ะขุดดินทักแถวนี้ก็ได้ มาหาอะไรเล็กน้อยในในนรกมันมีอะไรที่แบบเรายังไม่ค่อยอยากได้มากเนาะ เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบการสำรวจอะไรแต่ อี พี นี้เราไม่ได้มาสำรวจจ้าเราแค่มาหาของเล็กๆน้อยๆคือตอนแรกอะเป้าหมายคือจะมาหาไอ้ไอ้ป่านี้แหละป่าสีฟ้าเพื่อที่แบบเราจะได้แบบ มีที่ฟาร์ม Enderman อะไรแบบนี้เนาะเพื่อที่เราจะได้ไปหา อะไรอะเอาไว้ craft อีประตูไอ้นั่น ไปมังกรนี่เลยและนี่เราไปตกแต่งได้ด้วยเก็บไปละ อ่าได้มาแล้วเป็นบล็อกแสกอ๋อ อุ้ยนี่ไงแล้วก็ไอ้น้องตัวนี้ มัน เลี้ยงยังไงมันต้อง craft ที่ขี่ปะ เออเราสามารถแบบเอาขี่ข้ามลาวาได้ เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีแล้วกันใครรู้ก็สามารถเม้นบอกได้นะว่าแบบขี่ยังไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นเคยเล่นมาเยอะแต่ก็จำไม่ได้ อีแพทตั้งแต่อัปเดต Nether คือเราไม่ได้แตะไม่ได้มาเล่นเลยอะ นี่เลย คือตั้งแต่แบบอัปเดต Nether มันดูแบบอะไรอลังการมากมายก็เลยไม่ได้เข้ามาเล่น อ่ะขุดทองก่อน ดูซิว่ามีอะไรบ้าง Enderman เยอะแล้วว่าเราต้องไปฝั่งแต่เราไม่ได้เอาไอ้นั่นมาเลยไม่ได้เอาหินมาเลยอะ เราก็ขอสำรวจรอบๆแล้วกันนะเดี๋ยว อี พี แบบสำรวจใน Nether เดี๋ยวค่อยแบบตั้งใจอีกทีแล้วกัน อยากรู้ว่าไม้นี้มันสามารถเอาไปปลูกข้างนอกได้ปะ อุ้ยยังไม่ได้มองใช่ไหมยังไม่ได้มองนะยังไม่ได้มองนะ ใจเย็นนะยังไม่พร้อมสู้ อี พี นี้ ลองปะทุกคนเดี๋ยวเรามาไอ้นั่นลองฆ่า Enderman กัน อ่ะ อย่างแรกเลยเพื่อความปลอดภัย เอาเป็นตรงนี้ ชึด ชึดอ่ะยังไม่พอ เอาไว้แบบ จุดฆ่า Enderman เดี๋ยวค่อยไปหาแบบวิธีตีง่ายๆอ่ะแล้วก็มองตาย Enderman ฮัลโหลมาแล้ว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  เออแล้วก็นี่อ่ะแล้วมันก็จะวาร์ปมาเพราะว่ามันไม่มีที่ไปอุ้ย มาสิ อยู่ไหนอยู่ไหน อืม มาดิมาดิ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ฮัลโหล อุ้ยตกใจหมดนี่แล้วเราก็จะได้ Ender Pearl มาอย่าง easy นั่นเองเนาะ สวัสดีจ้าอันนี้ตีทีหนึ่งก็คือแบบมากันทั้งฝูงโอ้ โหปากาโฮสวัสดีจ้ามามามา ปาลูกบอลมาปาลูกบอลมาปาลูกบอลมา มาไหมอะไม่มาหรอกโอเคเดี๋ยวจะลองไปดินแดนตรงนู้นหน่อยละกันเราอยากรู้ว่าอีพวกทหารหมู่คือมันจะฆ่าเราไหม อุ้ยอันนี้อุ้ย มาแบบนี้มาขอสู้หน่อยละกันเดี๋ยวคลิปนี้เราไม่มีอะไร มาแล้วจ้า เออเอาไปกินมามาสิมาสิ เอาอีกเอาอีกมามาอ้า เอาปล่อยไปไหนอ่ะ อุ้ย มาแล้วเอออู้ทีเดียวตาย แล้วเราก็จะได้แกะแก๊สน้ำตาอุ้ยมีสลามสลามไฟ เอาไปกินสลามไฟหรอมาสิมาสิ อุ้ยมันอึดอึดกว่าสลามบนโลกเราอีกนะบนโลกปัจจุบันอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเด้อ ฉลาดนะไอ้พวกนี้ เอาไปทำยาได้ อุ้ยตัวเล็กก็มี damage หรออุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น อุ้ยตาย กล่อง craft ด้วยเออทุกที่ต้องมีกล่อง craft แล้วก็หีบแต่ไม้เราไม่พออ่ะเดี๋ยวค่อยมาเติมแล้วกัน อุ้ย อุ้ยเข้ามาในนี้ได้หรอฮะ อืม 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 จะตายอีกแล้ว อืม ตรงนี้คืออะไรอะดินแดนอะไรอะ ว้ายใจเย็นเด้อ มาสิมาสิ อืมเอาไป ขี้เกียจสู้แล้วขี้เกียจ เออ อุ้ยพวกนี้มันฆ่าอีพวกนี้มันละฆ่าเราทุกคน ทำยังไงถึงมันจะไม่ฆ่า อุ้ยอีนี่ก็มาอีก หนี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  อุ้ยไม่มีที่หนีอีดอกอย่างกะอย่างในละครซีรีส์เวอร์ ทุกคนทำไมมันฆ่าเราอ่ะ ปลากระโฮก็เยอะ ใกล้ๆสัตว์ดิเอ้ยเอาไว้ข้างหลังไม่ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวแถวนี้ไม่ค่อยมีอะไร เออนี่เลยดินแดนเนเจอร์อ่ะ เก็บ น้ำตาแก๊สเอาใส่ในจำพวกไอ้นั่นดีกว่า นี่แล้วก็ Ender Pearl อ่ะเนื้อซอมบี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปหาข้อมูลทีว่าทำยังไง คืออุปกรณ์ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมอะไรนะเราทำฟาร์มก่อนอะไรมันน่าจะ work กว่าจริงๆแหละ อ่ะ เราไม่มีอะไรโอเคเดี๋ยวเราไปดูแปลงผักอะไรของเรามากดีกว่านี่และตรงนี้ฟาร์มเชอร์รี่ของเรานั้นก็ได้ทำไอ้นี่มาด้วยเพราะว่าเวลาเราเก็บ ก็คือเนี่ยจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเนี่ย จะได้เก็บอย่างง่ายๆ นี่เลยเห็นไหม เก็บง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องโดน damage อีกด้วย จึ๊ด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  อ่าแต่มันเพิ่มน้อยมากเลยนะเชอรี่ ที่เราไม่รู้ว่าทำเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนอกจากกิน ก็คือเราจะมาทำเป็นปุ๋ยเพราะว่ามันโตไวมากเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เอาเก็บไว้ก่อน ดูดีได้มาเยอะมากเลยเชอรี่ อ่ะ เรามาดูผักตอนนี้เราก็มาเก็บผักเก็บอะไร ฝักทองอ่า เดี๋ยวนะทำไมเราไม่เอาป้ายนี้ไปแปะ เก็บเมล็ดข้าว เนี่ยแหละทุกคนเราชอบทำฟาร์มมากเลยอะ รักในฟาร์ม ซื้อซื้อ ซื้ออ่า เรามันชีวิตจรชาวไร่ แล้วก็อันนี้อ่ามันเนี่ยทุกคนพอเราเปิด generate เป็นเก้าคือแบบผักโตไวมาก คือ อย่าบอกนะไอ้ที่มาเล่นตั้งนานก็คือแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ่ะ จืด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 เนี่ยมันโต เนี่ยมันโตไวมากเลยอะ จืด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 นี่แหละเขาเรียกว่าผักที่แท้จริง ส่วนแครอทอันนี้โตยัง อ่ะ เอ้ายังไม่โตอีกเหรอทำไมแครอทโตช้ามากเลยอะ อะไรอ่ะ นอยเวอร์แต่ว่า อี พี ลุยไม่มีอยู่มีน่าจะมีอยู่แล้วแหละ แต่ยังไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้รอเรามีฟาร์มมีของครบนะบอกเลยว่าจะไล่ฆ่าให้ยับเลย อ่ะเอาไปกินลูกแกะ ไข่ อยากทำฟาร์มไก่ย่างอัตโนมัติอะคือมันทำได้ ไม่มีลูกไก่ออกมาเลย เดี๋ยวรอแบบพอเราปลูกผักเสร็จน่าจะได้ผักเหลือแล้วมาขยายปลูกผักพวกนี้ ลงถ้ำ ลงถ้ำกันไหมดูกี่โมงอะอุ้ยตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งก็จะเที่ยงคืนแล้วโอเคตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ก็กำลังคิดอยู่ว่า อี พี หน้าเรานั้นจะทำอะไรเดียวคิดไม่ออกเลยอะ ทำฟาร์มทำฟาร์มอะไรดี ก็นึกไม่ออก อันนี้อะไรอะแต่ยังมีกล่องว่างอีกเยอะเลยทำไมเราเอา ทำไมเราอ้อยมาเก็บไว้นี่อะ เออเดี๋ยวต้องทำกล่องอ้อยแยกเพราะว่าอ้อยเก็บมาทีเก็บเยอะมาก เราให้ฟาร์มไอ้น่าใส่ลากสัตว์อะเอาไว้เอาไว้ลากสัตว์ อืมนี่เลยได้มาสองอันเก๋ๆส่วนพ่อค้าก็แล้วแต่นะว่าใครจะไว้ชีวิตหรือว่าไม่ไหว อืม ไหนดูซิว่าตอนนี้เราได้เชือกมาทั้งหมด ดูดิได้มา <laughs> คือไม่ต้องคราฟเลย ส่วนตรงนี้เราทำเป็นโต๊ะ enchant เนาะแต่เรายังไม่ได้เออลืมตักลาวามาด้วย เฮ้ยหรือว่าไปอ่ะ เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปตักลาวาดีกว่าทุกคน เอามา
A few moments later.
อุ้ยเผยมอง Enderman มาสิมาสิ มองตัวนั้นแหละมาสิมาสิ อืม อืมอืม อุ้ย มีปลากระโห้ มาสิ มาสิ อุ้ยตายเลย เดี๋ยวขอทำทางไว้ก่อนแบบจะได้รู้ว่าแบบ เออ เรามาตรงนี้นะ ใช่ อ่ะ หิน หินชูสองอันตรงนี้ เป็นทางลง เออ เอ๊ะ เรามีที่ขุดหินปะ เออ ใช้ที่ขุดหินดีกว่า อุ้ย โอ้ย ตายอีกแล้ว แล้วก็มาเอาหินแสงกลับ นี่เลยหินแสง เอาไปทำยาแล้วก็ทำบล็อกแสงได้ โอ้ย ศัตรูเยอะจริงๆ โอ้ย ตีไม่โดนเลย เออ เฮ้ย เหนื่อย <laughs> จะเครซี่ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ใช่ปะ ขอ ขอฟาร์มดีๆได้ไหม อย่าเพิ่งมีตัวอะไรมา หนึ่ง แล้วก็ อ่ะ สอง สาม ที่ขุดเพชร อ่ะ อึส อืม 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 แป๊บนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ นี่เลย ไอ้ที่อ้อยไปเยอะคือไม่ใช่แล้ว เอาไว้ทำกระดาษ อ่ะ จืด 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 ทำหนังสือสมุด อุ้ยนี่ไงแล้วเราจะเป็นจะต้องทำชั้นหนังสือด้วย อุ้ยมีเพชรสองอันด้วย โอ้ใช่ลืม อ่ะ ช่างแล้วกัน ก็โอเคนะคะทุกคนก็คลิปนี้ของเรานั้นก็จบกันไปเพียงเท่านี้เนาะ ก็การลงนรกของเราก็มีเพียงเท่านี้ยังไม่สำรวจจ้านะทุกคนก็ อี พี นี้เราแค่แบบจะมาแบบดูหาไบโอมที่แบบคือหาไบโอมสีฟ้าแต่ดันโชคดีเจอจนได้แล้วก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อยเนาะโอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะไปละบ๊ายบา ยยูฮู